สนับสนุนโดย นักเก็ตไก่ซันเวลเล่
สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่มาแล้ววันนี้เริ่มต้นที่สุพรรณบุรี มาที่วัดทับกระดาน อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบแปด มิถุนายนนี้ ลูกชายของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์พร้อมด้วยน้องสาว จะจัดงานรำลึกถึงการจากไปของราชินีเพลงลูกทุ่ง รวม เก้า วัน เก้า คืน ก่อนถึงวันงานเมื่อสองวันก่อน ได้นำทีมช่างแต่งหน้า มาแต่งหน้าให้กับคุณพุ่มพวง รวมทั้งเปลี่ยนชุดเครื่องแต่งกายให้ดูสดใสงดงาม และวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ เป็นวันครบรอบ สามสิบเอ็ด ปีของการจากไปของราชินีเพลงลูกทุ่ง จะมีพิธีถวายอาหารเพลอุทิศส่วนกุศลให้พุ่มพวง ตอนกลางคืน มีศิลปินนักร้องกว่า สามร้อย คน มาเปิดคอนเสิร์ตให้ชมฟรี ถ้าวันนี้พุ่มพวงยังมีชีวิตอยู่ เธอจะมีอายุครบ หกสิบสอง ปี คุณสลักจิตดวงจันทร์ นักร้องซึ่งเป็นน้องสาวของพุ่มพวงบอกว่า ในหนึ่งปีจะเปลี่ยนชุดให้พุ่มพวงสองครั้ง คือครั้งแรกในเดือนกุมภาพันธ์ และครั้งที่สองในเดือนมิถุนายน เหตุผลเพราะอะไร ฟังเธออธิบาย
เป็นงานครบรอบของพี่ผึ้ง สามสิบเอ็ด ปีนะคะในทุกๆปีเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับพี่ผึ้งอยู่แล้วนะคะปีละสองครั้งบางทีควันธูปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ชุดมันเอ่อเรียกว่าสีมันซีดลงไปแล้วก็ต้องมาแต่งหน้าใหม่ทำผมให้ใหม่ค่ะ
เธอยังคงเป็นพุ่มพวงในดวงใจของมิตรรักแฟนเพลงทุกคนครับ น้องลูกต่อมาไปสระบุรี เครื่องดนตรีไทย ระนาดจะเข้ เสียงไพเราะที่เห็นอยู่นี้ เชื่อไหมครับ ว่าทำจากวัสดุเหลือใช้ ลูกระนาดทำจากแผ่นกระเบื้องเหลือใช้ แผ่นเล็กใหญ่หนาบาง ให้เสียงไพเราะแตกต่างกัน
นอกจากตีเป็นแล้วเราก็ต้อง
จะเข้ทำจากเศษไม้อัดและไม้ไอติม
ไอติมไม้ไอติมครับ
ไม้เต็ม
ไม้ไอติม
กลองทำจากไห
ลองแขกตัวผู้
ยังมีซอที่ทำจากกระป๋องนม
กระป๋องนมใหญ่แทนโซโอ
นี่เป็นกิจกรรมตลาดนัดเรียนรู้ โครงการพลังรุ่นใหม่ พลังสังคม นำทีมโดยคุณสุมนทาปลื้มสูงเนิน ผู้จัดการโครงการกลุ่มไม้ขีดไฟ สนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ดำเนินการในพื้นที่ สาม จังหวัด ประกอบไปด้วยสิงห์บุรี สระบุรี และลพบุรี คุณสาครกิ่งจันทร์ศึกษาธิการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานในพิธี กำลังลองเล่นระนาดที่ทำจากเศษกระเบื้อง
นอกจากตีเป็นแล้วเราก็ต้องมอง
จากนั้นนักเรียนชั้นม หก จากโรงเรียนสิงห์บุรี
น้องน้องตีน้องตี
เล่นเพลงค้างคาวกินกล้วย
ให้น้องตีอ่า อ่า เออ เออ
การปรับเสียงสูงเสียงต่ำของกระเบื้อง ใช้เครื่องเจียกระเบื้อง เจียในตำแหน่งต่างๆของกระเบื้อง
อ๋อ
ใช้เจียอย่างนี้
อ๋อต้องเจียร์
เจียหัวเจียท้าย
ทำไมต้อง
จะเข้ทำจากเศษไม้อัดและไม้ไอติม วัสดุเหลือใช้ทั้งนั้น นำมาเล่นเพลงได้ไพเราะเหลือเชื่อ
เออ
ความรักและจินตนาการ ทำให้เกิดนวัตกรรมทางดนตรี น้องลู่ต่อมาครับไปอุทัยธานี ร้านกาแฟร้านนี้ ถ้าปิดตาเดินเข้ามาในร้านจะไม่ทราบเลยว่า ร้านกาแฟร้านนี้อยู่ในวัด ดูภายในสิครับเหมือนร้านกาแฟในศูนย์การค้า อุปกรณ์การทำกาแฟทันสมัย การจัดร้านก็สมัยใหม่แต่เมื่อเดินถอยหลังออกมาดูปากทางเข้าร้านนี่ครับวัดจันทาราม ตำบลน้ำซึมอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี ร้านกาแฟร้านนี้เกิดจากความคิดของท่านเจ้าอาวาสรูปก่อนให้เปิดร้านกาแฟขึ้นมาเพื่อนำรายได้ทั้งหมดมาใช้จ่ายเพื่อการศึกษาให้กับนักเรียนและโรงเรียนพระสุธรรมญาณเถระวิทยาซึ่งเป็นโรงเรียนอยู่ในวัด และตั้งชื่อว่าร้านกาแฟท่าสุงคอฟฟี่ มีญาติโยมช่วยกันบริจาคเงินและอุปกรณ์การชงกาแฟ แล้วให้นักเรียนมาทำงานในวันหยุดเป็นการหารายได้เสริมและเป็นการฝึกอาชีพไปด้วย นักท่องเที่ยวก็มีที่นั่งพักดื่มน้ำ นอกจากนั้นยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ครูและนักเรียนช่วยกันผลิตออกมาวางขาย สิ่งที่น่าประทับใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ นักเรียนที่นี่ได้ทุนการศึกษาทุกคน และได้ทุนเรียนต่อจบปริญญาตรีทุกคนด้วย ผู้ที่จบปริญญาตรีมีสัญญาใจกับทางวัดไว้ว่า เมื่อได้งาน มีครอบครัวตั้งตัวได้แล้วจะช่วยส่งรุ่นน้องอีกหนึ่งคนให้เรียนจบปริญญาตรีเป็นการตอบแทน ฟังเสียงพระครูใบดีกาไพบูลย์ผู้อำนวยการโรงเรียนครับ
จากสืบเนื่องจากโรงเรียนเราเนี่ยเป็นโรงเรียนประจำเด็กๆก็จะอยู่กันเดือนหนึ่งกลับบ้านครั้งหนึ่งเพราะในช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีเวลาว่างหลวงพ่อท่านก็เลยให้มีกิจกรรมเสริมร้านกาแฟเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะเด็กก็จะรู้ตั้งแต่ต้นทุนจนถึงกำไรว่าการทำธุรกิจเนี่ยเป็นยังไงหัวใจจริงๆคือเรื่องการตลาดเพราะตรงเนี้ยเราก็ให้เด็กได้เรียนรู้ด้วย
เย็นสองแก้วได้เลยนะคะ
เป็นความคิดของพระสมัยใหม่ พระนักพัฒนา นอกลู่ส่งท้ายไปเพชรบูรณ์ ที่วัดเนินมะค่าน้อยหมู่ที่สามตำบลบัววัฒนาอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ชาวบ้านฮือฮาเมื่อเห็นพระประธานและพระพุทธรูปทั้งองค์เล็กองค์ใหญ่ถูกจอมปลวกขึ้นโอบล้อมตั้งแต่ฐานจนเกือบมิดทั้งองค์ เรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ชาวบ้านและคณะกรรมการวัดช่วยกันจัดเตรียมสถานที่และเปิดประตูวิหารเก่าแก่อายุเกือบหนึ่งร้อยปีที่ถูกปิดมานานเพื่อเตรียมบูรณะสร้างวิหารหลังใหม่แทนหลังเก่าที่ชำรุด เมื่อข่าวนี้แพร่กระจายออกไปนักเลงตัวเลขก็มาสิครับมีดอกไม้ธูปเทียนแต่งขันห้ามาประกอบพิธีขอหวย
ได้สร้างตัวเดียวก็นับพระสีองค์เลอพอไง
มีการใช้แป้งฝุ่น ลูบเบาๆบนฐานที่ตั้งองค์พระประธานสามครั้ง แล้วจ้องมองตัวเลข มีการใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปและวิเคราะห์ตัวเลข
โอ้ห้าเจ็ดแปดไปตรงกับฝาหน้าต่างเลย
อื
โอ้โห
หลังจากเพ่งกันอย่างเอาจริงเอาจัง สุดท้ายก็สรุปเป็นตัวเลขได้ ฟังคุณชัยวัฒน์วรรณะ อายุ สี่สิบเจ็ด ปี หนึ่งในชาวบ้านที่เปิดประตูวิหาร และพบจอมปลวกครั้งนี้ครับ
ว่าตั้งแต่ผมเกิดมาผมก็เจอวิหารหลังนี้เลย ก็น่าจะอายุก็เกือบเกือบร้อยปีครับประมาณนี้ทีนี้ก็เลยอยากจะบูรณะใหม่
อืม
เปิดประตูวิหารเข้าไปก็เจือจอมปลวก
อ ม ครับ
ที่ว่าหุ้มพระ เต็มไปหมดเลย
อืม
เพิ่งเปิดดูก็เจอเลยครับเนี่ยก็เป็นที่น่าอัศจรรย์มากครับ
โอ้ห้าเจ็ดแปดไปตรงกับฝาหน้าต่างเลย
ก็ว่ากันแต่น้อยๆครับ ถ้าผิดพลาดพลั้งไป ครอบครัวจะได้ไม่เดือดร้อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่